สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมา รีวิวโต๊ะของเล่นเรากันนะคะ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ทุกคนดูกันเลยค่ะ ไปเลย ข้างหน้าเรานะคะก็จะเป็นโต๊ะนะคะ นี่นี่นะคะ ใครเห็นบ้างก็บอกด้วยนะคะ และก่อนที่จะเปิดโต๊ะนะคะ ก็ก็จะให้ดูนะคะ เป็นกระเป๋าอุ๊ย เป็นกระเป๋าตังค์นะคะ แต่ว่าเอมเอามา เราเอามาใส่การ์ดนะคะนี่ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า อ่ะ ก็มีอันนี้ด้วยนะคะ เป็นที่วางในโต๊ะนี่แหละนะคะแต่เราเอาออกมา เล่นเนาะเมื่อกี้ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นฝาของกระปุกดินน้ำมันนะคะกระปุกดินน้ำมันอยู่ตรงโต๊ะเขียนหนังสือนะคะ เราไม่ได้เอามาตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกล่องใส่โซ่นะคะ แต่ฝามัน อยู่ในโต๊ะนี้นะคะ ในโต๊ะนี้ อ่ะ อันตรงนี้คือกระปุกป๊อปคอร์นนะคะ ที่เราเอามาเล่น นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะมาเราจะมาดูโต๊ะให้ชัดกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง มาค่ะ ในแฮมแทมแทมแทมนี่นะคะ ก็จะมีโดนัทนะคะอยู่ในโต๊ะนะคะ ก็มีโซ่ที่แบบว่าเป็นกล่องเก็บโซ่เมื่อกี้นะคะ นี่ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเนาะ ก็จะเห็นแหละ อ่ะ ที่เดิมก่อนนะคะ เมื่อเก็บที่เดิมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาฝากล่อง เก็บโซ่เมื่อกี้มาให้ดูนี่แล้วจะ ดูข้างหน้ากันนะคะ นี่ นี่ เก็บโซ่ที่เดิมก่อน อ่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น กระปุกหูฟังนั่นแหละเนาะ แต่เราเอามาแต่เราเอามาเก็บแล้วนะคะนี่ เป็นแหวนนะคะ วางไว้มุมนี้แล้วกัน ตอนที่เราเอาให้มันจะอยู่มุมข้างบนนี้แล้วนะคะ ส่วนอันนี้นะคะคือ pop it ของเรานะคะนี่ pop it จะเป็น pop it รูปไปอินนะคะ ถ้าใครอยากให้เรารีวิวก็คอมเมนต์มานะคะ อันนี้คืออมยิ้ม ลิปสติกที่เรากินหมดแล แล้วนะคะนี่เห็นไหม เราก็เลยเอามาเล่นนะคะ อ่ะ ส่วนที่เหลือจะจะให้ดูข้างใต้โต๊ะกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง จะมีกระปุก เอ็น แอนด์ เอ็ม นะคะ แบบแบนๆยี่สิบบาทใครเคยกินก็ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะว่าใครเคยกินบ้างนะคะ นี่นะคะ มีสองกระปุกนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดู ดูดูนะคะ ใต้โต๊ะนะคะ อ่ะ เราลองเราจะลองให้ทุกคนดูอัดว่ามีอะไรบ้างนะ ใครเห็นบ้างคะน่าจะไม่เห็นเนาะก็จะ มีช้อนส้อม ช้อนส้อมนะคะสองอันนะคะตามจริงมันมีช้อนด้วยนะเนี่ยมาจากของเล่นโต๊ะนี้เนี่ย แต่เราเอาออกมาเล่นนะคะ ตามจริงช้อนมีช้อนมีจานมีแก้วมีตะเกียบเอ้ยไม่ใช่มีตะเกียบมีที่คีบด้วยนะคะ แต่ว่ามันหายไปแล้ว มันหายไปแล้วนะคะ ก็มีแก้วด้วยอะไรพวกนี้นะคะ นี่อันนี้คือที่นวดดินน้ำมันนะคะ ไอ้ ที่นวดดินน้ำมัน นี่ก็คือมีด จากของเล่นอันนี้เหมือนกันนะคะ ก็มีปฏิทินที่เราเอามาเล่นนะคะ อ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะบ๊ายบายไปแล้ว